บอสใหญ่ด้านเทคนิคของซูซูกินะครับอย่างเคนคาวายุชิเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยแผนนะครับในครึ่งหลังของซีซั่น 2021 นี้นะครับของซูซูกินะครับหรือว่า The Crazy Gang ที่จะเข้าไปช่วยโจอันเมียนะครับในการป้องกันแชมป์โลก โดยเขาเนี่ยจะยัดเทคโนโลยีนะครับที่ช่วยปรับระดับความสูงต่ำของรถนะครับหรือว่า Shape Shifter และ Holeshot นะครับสองระบบนี้ต้องบอกว่าเราเห็นตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมใช้มากๆนะครับในรายการ MotoGP Holeshot เนี่ยก็จะใช้นะครับในเรื่องของการช่วยออกตัวนะครับช่วยในการให้รถออกตัวไม่เสียการทรงตัวนะครับอาจจะไปทำให้นักแข่งล้มได้นะครับหรือว่าช่วงหน้ารถเนี่ยมันเหิน holeshot มันก็จะไปช่วยตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะไม่เสียเวลานะครับในการออกสตาร์ทที่ดี เพื่อที่จะเป็นโอกาสในการชิงจังหวะขึ้นนำนะครับของนักแข่งแต่ละคน นักแข่งแต่ละคนก็จะมีความสามารถในการช่วงชิงจังหวะการออกตัวที่ดีนะครับเพื่อเป็นโอกาสในการไปคว้าแชมป์หรือว่าขึ้นโพเดียม หรือทำอันดับให้ดีนะครับในแต่ละสนามของการแข่งขันนั้นๆไป Shape Shifter นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นการทำงานร่วมนะครับของล้อ swing arm โช้คหลังแล้วก็เชสซีนะครับก็ต้องบอกว่าและอีกอย่างหนึ่งของ Shape Shifter นั้นก็คือมันทำให้ยางเนี่ยมันเกาะ track ได้มากกว่าเดิมนะครับ ก็หลักๆแล้วก็คือมันอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันจะไปทำงานร่วมกับล้อนะครับ swing arm โช้คหลังเชสซีนะครับก็จะไปมีผลกระทำนะครับ หรือว่ามีเอฟเฟกกับ top speed ด้วยนะครับ โดยมันจะไปเพิ่ม top speed ให้ได้เยอะกว่าเดิมนะครับถึง 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Shape Shifter นะครับช่วยดูคติอย่างมากเลยนะครับ กับความเร็วทางตรง หรือว่าสนามที่มีความตรงเยอะๆเนี่ยเราก็เห็นได้เลยนะครับ จากหลายการแข่งขันของดูคตินะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นดูคติ power เลยนะครับ ก็เป็นพลังของดูคติที่สามารถแซงชาวบ้านชาวเมือง หรือว่าสามารถย่นระยะมาโดยใช้ความเร็วเพียงไม่กี่วินาทีก็สามารถตามคู่แข่งได้ทันแล้ว และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Shape Shifter ที่ผมกำลังกล่าวถึงนี้แจ็คมิลเลอร์นะครับเป็นนักบิดของดูคตินะครับที่ได้นำมาใช้ใน Pre-Season Test ที่กาตาร์แล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าปี 2020 นะครับกับการ test ที่กาตาร์นะครับ เราก็เห็นวาเลนติโน รอสซี่และบินยาเลสนะครับก็นำระบบนี้มาใช้นะครับในการออกตัวในการซ้อมกับการทดสอบรถที่กาตาร์นะครับในปี 2020 ปี 2019 และอีกหลาย ๆ ค่ายก็นำมาใช้มาปรับใช้เช่นกันนะครับ ไม่เพียงแค่แต่ยามาฮ่าเท่านั้นนะครับ ก็ยังมี KTM นอกจากนี้นะครับเคนคาวายุชิเนี่ยก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ เขาบอกว่าแน่นอนนะครับ ตัวเขาและทีมงานเนี่ยพอใจกับ GSX RR 2021 นะครับ แต่ก็แน่นอนอีกประเด็นหนึ่งนั่นแหละ มันก็ยังมีส่วนที่สามารถปรับปรุงได้อีก และเรานะครับเชื่อว่าการเสริมอุปกรณ์เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะช่วยปรับระดับความสูงของรถแล้วเนี่ยก็ยังจะช่วยให้นักแข่งของพวกเขาเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ และเมื่อคุณเนี่ยอยู่ในสงคราม MotoGP เนี่ยมันคือระดับสูงสุดของการแข่งขันนะครับในโลก 2 ล้อ ความท้าทายอย่างมากอย่างหนึ่งเนี่ยคือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงพักเบรกในเดือนกรกฎาคมเนี่ยพวกเขาเนี่ยได้วิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถหาไอเดียในการแก้ไขนะครับก็หวังว่าแล้วก็หวังกับผลงานมากกว่าเดิมนะครับในครึ่งฤดูกาลหลังของ MotoGP ก็เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับของเคนคาวายุชินะครับบอสใหญ่ทางด้านเทคนิคนะครับของการแข่งขัน MotoGP เนี่ยก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าเขาเนี่ยจะยัดระบบ2ระบบนี้นะครับเข้าไปใน รถของโจอันเมียแล้วก็อเล็กซ์รินนะครับเพื่อที่จะให้นักบิดนั้นทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับและมันยังเป็นความหวังอีกหนึ่งความหวังนะครับของซูซูกิก็คือเผื่อมันอาจจะช่วยให้โจอันเมียนั้นป้องกันแชมป์ได้นะครับ ก็เป็นความหวังที่ต้องบอกว่าการพัฒนาเทคโนโลยีนี้แพงมหาศาลเลยนะครับเป็นความหวังแบบมหาศาลมากๆเลยนะครับของซูซูกิ ก่อนหน้านี้นะครับต้นฤดูกาลซูซูกินั้นเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับเขาบอกว่าตัวในการทดสอบรถเนี่ยพวกเขาเนี่ยได้ทดสอบรถในปีหน้าเนี่ยเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมารอดูว่ารถต้นแบบของพวกเขาที่จะใช้ในปีหน้าเนี่ยเขาจะมองเห็นปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับในปีนี้เพื่อที่จะช่วยในโจอันเมียในปีนี้เลยด้วยแล้วก็เอาไปพัฒนารถใน ปีหน้าด้วยนะครับ ให้มันดีมากกว่าเดิมก็เขาก็ยังบอกเลยนะครับว่ามันสามารถปรับปรุงได้อีกนะครับก็น่าจะเป็นผลดีนะครับในปีนี้แล้วก็อาจจะเป็นผลดีในปีหน้าอีกด้วยนะครับสำหรับของ Suzuki ก็ถ้ายัดแล้วเราก็ต้องมารอดูนะครับว่า Suzuki นั้น จะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าหรือจะเป็นผลไปในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทาง Suzuki แล้วก็ทีมงาน Suzuki ด้วยนะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับจากช่องของผมหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับก่อนออกจากบ้าน ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ